สวัสดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน มาแต่ตลาดตะลีมาพี่น้องจักได้พี่ช่างหน้ามาเนี่ยเต็มรถเต็มราง โอ้ย ลูกชายอยากอันนี้ น้ำอันนี้เอาลูกเอา จนนักกัด คอแดงกับบาดานอีกอันนี้กะ อืมคือเอื้อยแล้วนี่ โตแหมยังพันเซา คนนี้พี่น้องจำได้บ่พี่น้องเอ้ย
แต่สามปีหลังพอ
หมู่แต่สมัยเฮียนผู้เด้อพี่น้องเด้อหมู่แต่สมัยเฮียนมาเล่นน้ำมื้อนี้ ผู้และสะอ่าแต่งช่วงงานแต่ง
เห็นกันล่าสุดอืมนี่แต่งานงานแต่งเจ้าคนละ
แต่ช่วงงานแต่งผู้และพรเยิบๆน้ำกัน มารอบนี้ก็บ่เห็นแล้วล่ะผู้นั่นก็ได้
มารอบนี้ผัดโสดเหรอวะ
มารอบนี้โสดนะ
มารอบนี้ผัดโสด
อืมรอบนี้โสด
ไป เด็
เมืองในเพิ่นก็ได้หน่อไม้มา
บ่มีหยังมาฝากเด้เอาหน่อไม้อยู่เฮือนแล้ว
หมักอื้อ ผักคะหมักหุ่ง
<laughs> ได้นักกันหน่อย
เอามาแกงพี่น้องแกงซุ่มหน่อไม้อีกแล้วเดี๋ยวคันซ่ามาให้ พอเลยเด้อนี่อย่ากินหลายเด้อคอแดงเด้อ
อย่าให้ลูกกินลายนะแนวพอมันซุกแต่อย่าได้แนวแม่เสียบบอกยาวไปแล้ว
นี่ ได้อันแนวหากินพี่น้องเสียมพี่น้องซื้อเสียมมานี่
นี่พ่อนี่พ่อนี่พ่อ
ไปจ่ายตลาดตะลี่มา เบิ่งเอาสั่นมาแถมเขาอีกก็ได้ไหม
นี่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 
สิ้น สิ้นหมูสิ้นงัว
แม่บ่เห็นหัว
กระพักเห็นบ่เห็นเครื่องของขยะมัน
แม่บ่เห็นหัว
อืม หวีสรุปผมนำอัด นี่มันก็ซื้อมากินมาใส่ตู้ไว้
นั่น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 
กินข้าวแล้วก็กินนมนอนอาบน้ำนอน นี่ มาเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งจังมันได้อีหยังแหน่ รีวิวเครื่องของมาแต่จ่ายตลาดป้อนเขาลูกกับไปกินจ้อย เอาไปอันถิ่มลงน้ำเลย ถิ่มลงน้ำแล้วก็อยู่น้ำพุ่นแหละ หมู่เด้อพี่น้องเด้อคัน เอฟ ซี ผู้ใดอันเคยอันจำได้ตอนผู้ละสามปีคืนหลัง เพิ่นมา เคยมาแกกินแกงมาไม้น้ำกันผู้แต่ข้าวอยู่ห้องแถวผู้ ข้าวเสาห้องอยู่ห้องแถวผู้ หมู่ ปิ้งกัน สามไม้หาสิบพันพี่น้องเอ้ยหาสิบพันเดี๋ยวนี้ก็ บ่ฮอดร้อยบาทดอก เจ็ดแปดสิบบาทนี่แหละ ปิ้งอันนี้ไว้ให้ลูกให้เต้ากิน ผู้ใดสิเว่าให้คอยว่าเออคอยอันขาดกัน ดูแลลูกน่ะ ซุมเจ้านะเห็ดนะซ้ำข่อยละบ่นะ ถึงข่อยสิทะเลทลายในน้อยหนึ่งขอยบ่ลูกเต้าขอยบ่เคยถิ่มเด้อสิบอก นี่หัวชิงไข่นี่สามพันกีบจ้า อยู่ไทยจักสิจักบาทเด้อเงินกันขึ้นจนไหลบ่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้ ได้ผักหอมมาพี่น้อง มักเผ็ดป่น ผักเผ็ดป่นนี่ก็สี่สิบบาท สามสิบบาทอืม ถุงยางเก็บไปใช้ ถุงยางทางลาวละเอิ้นอันนี้ถุงยางได้พี่น้อง ทางไทยละเอิ้นยังก็ ถุงพลาสติกเนาะ น้ำยานางเขาจะแกงหน่อไม้อีกแล้ว แกงแต่หน่อไม้ กินได้ตลอดแกงหน่อไม้นี่ ได้กระดูกหมูนี่มาไว้แกงไว้ออมไว้ขัวไว้จืน
แล้วพ่อกับเพื่อนมากินเลย
ฮะ
แล้วกินกับเพื่อน
ลุงเบิ้ลกินกับข้าวเรียบร้อยแล้ว ลุงเบิ้ลกินมาเกี้ยงเอาค่ะลูก
อืมบ่ซื้อตัวนะมันหย่องเนาะมันจะเขียว มันเป็นน้ำยานางเก่าเขาได้นะ
ขี้คาดหยองนะ
เขาขายบ่หมดเลยมันดำๆ
ขี้คาดหยองขี้คาดหยอง ผูกซีนหมูนี่สามกิโลพี่น้องซื้อหลายๆเนี่ยเอาไว้ทอดไว้ขัวไว้จืนสู่ลูกสู่เต้ากิน สามกิโลสี่กิโลทั้งกระดูกกระเดี่ยว ใช้นอกกับหอมยังหมัดหนึ่งเนาะ ผักนี่ก็ซื้อตลอด จอดตลาด ซื้อปิดไว้น้ำตู้น้ำยางอยากเห็ดกินแล้วก็สบาย ผักขะเมกอยู่ทั้งลุมนี่หลายๆ หักซื้อ ข้านไปเก็บเนาะพี่น้อง ว่าจังซี่ซะ บัดดูแล้วก็ไปเก็บ บัดข้านแล้วก็ซื้อ ได้ซีนน้ำได้มาซอยจุ เฮ้ยตัวกินดิบอยู่บ่
กินอยู่
ตับ
กิน
ตับแกนๆแน่นๆ
มึงอยากบ่เสียได้กิน อยากบ่
เฮ็ดได้ไหม
เอออยากเฮ็ดให้กิน
พี่น้องเอ้ยซีนงัวซีนงัว แล้วก็อีหยัง
ซ้ำมันยังพันเหลือ
เออ สามพันหลืบอ่าอันนั้นบ่ได้เอาซ้ำคะน้าบ่ได้เอา คะน้าบ่เป็นตาแซ่บก็เลยบ่ได้เอาเอาแต่ตับกับอันนี้ ได้แต่ซีนได้แต่ไข่มาอันนี้ของอันนั้นเอื้อยเอื้อยเอื้อสันเอาใหายแกงอ่อมใส่ตู้เย็นไว้นางลุงอย่าไปแข่งแดดลูกเป็นอะไรอาการบอกมาดู
อยากกินแต่
อยากกินแต่น้ำเออเจ้าอยากกินน้ำเดี๋ยวส่งตัวนี้กิน
อยากกินแต่นี่
นี่ นี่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 คันอยากกินแต่น้ำนี่อ่ะแม่เห็ดให้อันนี้อืมหอมลูกมันออกสมๆแซ่บเสื้อแม่นี่
ต่อน้ำนิดนึง
โอ้ตัวน้ำนิดนึงน้ำจอกหนึ่งเลยหน่อยเดียวหนึ่งเอาบีบใส่อันนี้ผู้เอาเพียงนี้ก็ได้ลูกแล้วก็คนคนคนแล้วก็กึกกินมันเบิดรสนะไปกาสีอายุอาญะในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายุ่งยากกับเวียกกับงานแต่เศร้าคุณไปหับหมูมากก็ยังบ่ได้อันนั้นเลยชำระร่างกายเนาะเดี๋ยวจังหวะการร่างกายแป๊บเดียวร่างกาย <laughs> บ่พิธีพิถันว่าสิซาเดียวนี่นั่นบ่คือแต่ก่อนแต่ก่อนแล้วโอ้ยนางบ่ย่อยกับบ่เศร้าว่าสิซะเดี๋ยวนี้หันจากแนวใดก็แนวได้เสื้อผ้าก็อยากใส่แนวใดแล้วก็เละจบมันกินลงท้องแล้วก็พอแล้วก็ซื้อมาแบบหลายๆเดี๋ยวพี่น้องมาไว้กินกับตำหมกหุ่งไว้ขัวไว้ต้มจืดให้นางลุงนี่จ้ะอืมเบิ้งมักเล่นมักนาวคอยนะจะเบิ้งมักเล่นมักนาวคอยนะถ้าคอยซื้ออีสังกระดกกระโดเพราะว่าน้องเคยคอยมักตำมันนะพี่น้องเขาก็เลยซื้อมาหลายๆซะเลยนี่มักนาวมักเล่นนี่ซื้อมาหลายๆแบบนี้เลยพูนมักเพชรกันเพิ่นตำเธอหนึ่งระเบิดทงโลดนะนี่กระเทียมอันนี้ก็ได้อันนี้ไว้เห็ดแจวสมแจวหยังแจวขิงแจวหยังเนาะซื้อติดบ้านไว้เก็บก็เด้อบัดนี้เด้อเฮ้
เอามามาทานแล้วบ่
จ้าถ่ายแล้ววันนี้ก็สิพากันเห็ดจุซอยซอยจุหานะ
เห็ดน้อยหนึ่งเนาะ
จ้า
อืม
เอาจากประมาณ
พอกินแซ่บบ่เฮ็ดหลายดอกเฮ็ดหลายกินบ่หมด
ซอยแบบแผ่แผ่แผ่ใส่จานจากจานหนึ่ง
ใส่มี มีด มีดกับข้าวเขานี่มีบ่
นี่ก็เพียเลยเพื่อจีโซเห็ดอันน้ำแจ่วเนาะ
ลวกลวกก่อนนี่
ว้า นี่เพิ่นก็ได้ซอยแผ่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีตับมีซีน
แกงหน่อไม้ เออมิน อ่าแปดเดือนปลาย
อ้นน้อยก็มาเด้อพี่น้อง
น้ำพ่อกันเลย
สบายดีพี่น้อง เมื่อนี้ป้าเจ้าสิถึกเลขบ่เนาะเนาะสิบปีเท่าปีบ่เห็นมา
สามปีคือหลัง
อือ
สามปีขึ้นหลัง
อืม
บวกเด้มันโดนลายกับบวกแล้ว
ลืมเนาะพวก
เออขนาดยืมเงินกี่ดอกบ่ใส่ดอกนั่งขึ้นกี่ดอกไหม
อืม
มาผู้เดียวบ่
ไอ้ยศไปอดไปหา
เออ
เพิ่นอยากมาเพิ่นบอกกูอยากไปลิ้นนะมึงเพิ่นห้วยมาได้แม่วะ
แต่ละเทื่อกับค่าลูก จะมากับบ่มีโหลด
เออ ซีมาเฮือนอีกแล้วโอนใหญ่พี่น้องเอ้ย
อืม ไผมาเฮือนข่อยต้องได้รูปได้ทูได้นะหมู่นี้นะ <laughs> บ่ได้ใส่ได้พี่น้องแบบเป็นอัตโนมัติ บ่ได้ใส่เด้อเป็นอัตโนมัติไผมาเฮือนนี่ต้องได้รูปได้ถู ได้ล้างได้กวด อืมอัตโนมัตินี่ก็ต้มน้ำไม้ไว้สิแกงซุ่มกัน แต่ว่าเฮาจะกินซอยจุก่อน
มันคือปลูกเองได้ไหน
เพิ่นปลูกเองเพิ่นว่า
ปลูกเองอันนี้ฮะ
เห็นอยู่จะถ่ายลงค่ะ
อันนี้อยู่เฮือนแม่คอยตัวนี้ตัวของคอยน่ะกินหมดแล้วอยู่เฮือนคอยนะ
จนว่า
มันก็หลายเลย
มาบวบหรือมาอื้อเพิ่นถ่ายลง
เอาคลิปนี้ก็สิได้ไปก่อน อันน่ะ
บวกกับมีมา
ปินหน้าไม่ได้หน้าสิอันใส่โปรไฟล์นี่ หนึ่งสองสาม โอเค